มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรบทที่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบความว่า ในครั้งนั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่ไม่เข้าคอกแกะทางประตูแต่ปีนเข้าทางอื่นก็เป็นขโมยและโจร ผู้ที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะ คนเฝ้าประตู ย่อมเปิดประตูให้เขาเข้าไป บรรดาแกะก็ฟังเสียงเขา เขาเรียกชื่อแกะของตนทีละตัว และพาออกไปข้างนอก เมื่อเขาพาแกะออกไปหมดแล้ว เขาจะเดินนำหน้า และแกะก็ตามไป เพราะ จำเสียงของเขาได้ แกะจะไม่ตามคนแปลกหน้าเลย แต่จะหนีจากเขา เพราะไม่รู้จักเสียงของคนแปลกหน้า พระเยซูเจ้าตรัสอุปมาเรื่องนี้ให้คนเหล่านั้นฟัง แต่เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสนั้น หมายถึงสิ่งใด พระเยซูเจ้ายังตรัสกับเขาอีกว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าเราเป็นประตูคอกแกะ ทุกคน ที่มาก่อนหน้าเราเป็นขโมยและโจร แต่แกะไม่ได้ฟังเสียงของเขาเหล่านั้น เราเป็นประตู ผู้ที่เข้ามาทางเราก็จะรอดพ้น เขาจะเข้าจะออก และจะพบทุ่งหญ้า ขโมยย่อมมาเพื่อขโมย ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อให้แกะมีชีวิต และมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ ผู้ที่ไม่เข้าคอกแกะทางประตู แต่ปีนเข้าทางอื่นก็เป็นขโมยและโจร ผู้ที่เข้าทางประตูก็จะเป็นผู้เลี้ยงแกะ บรรดาแกะก็จะฟังเสียงเขา เขาเรียกชื่อแกะทีละตัวทีละตัวและพาออกไปข้างนอก เขาจะเดินนำหน้าแกะ แกะก็จะตามเข้าไปเพราะจำเสียงเขาได้ แกะจะไม่ตามคนแปลกหน้าเลยแต่จะหนีจากเขา เพราะไม่รู้จักเสียงของคนแปลกหน้า คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นวันนี้ เรายังอยู่ที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ วันนี้พระเยซูเจ้ายังอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์เสด็จไปสั่งสอนในหัวเมืองหลายแห่ง อาจจะเป็นหัวเมืองในแคว้นยูเดีย จากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับมาที่ เยรูซาเล็มอีกครั้งครับเพื่อ ร่วมงานฉลองพระวิหาร พระองค์ทรงทำให้ผู้นำชาวยิวมหาสมณะและหลายคนที่เป็นผู้นำในยุคนั้น โกรธกริ้วอีกครั้งครับ เขาเหล่านั้นพยายามจะจับพระองค์แต่ว่าพระองค์ก็เสด็จออกจากเมืองและก็เดินทางไปฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนเพื่อไปเทศสอนที่นั่น และวันนี้พระองค์ก็เทศสอนบรรดาชาวยิวและผู้ฟัง หลายคนแต่ว่าหลายคนก็ไม่เข้าใจและพระองค์ก็หยิบเอาคำอุปมามาเทศสอนคนเหล่านั้นในวันนี้โดยเฉพาะเรื่องของแกะ คุณผู้ฟังครับในยุคนั้นว่ากันว่าหากเป็นตอนกลางคืนแล้วนี่คนเลี้ยงแกะก็จะรวมแกะทั้งหมด ไว้ด้วยกันในคอก เพื่อป้องกันพวกแกะจากขโมยป้องกันแกะจากสภาพดินฟ้าอากาศหรือแม้กระทั่งสัตว์ป่าในยุคนั้นนะครับ คนเลี้ยงแกะก็จะรวบรวมแกะไว้ในคอกซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นถ้ำ หรือไม่ก็โรงเรือนหรือที่โล่งครับที่มีรั้ว รั้วของเขา ก็จะทำด้วยหินหรือกิ่งไม้ล้อมรอบเอาไว้ เช่นกับคนไทยในสมัยโบราณของเราก็จะทำคอกอย่างแน่นหนาเอาไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ คนเลี้ยงแกะเขาก็จะเอาใจใส่แกะของพวกเขาเป็นอย่างดี ดูแลแกะรู้จักแกะแต่ละตัวได้เป็นอย่างดี วันนี้พระเยซูเจ้า ก็เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีครับพระองค์เอาใจใส่ฝูงแกะไม่ต่างจาก คนเลี้ยงแกะในวันนี้ ประกาศกเอเสเคียได้ทำนายไว้เช่นเดียวกันว่า พระผู้ไถ่หรือพระเมสสิยาจะเสด็จมา และเอเสเคียเองก็เรียกพระองค์ว่าผู้เลี้ยงแกะที่ดีด้วยนะครับ วันนี้พระองค์ตรัสว่า ใครก็ตามที่จะเข้าจะออกจะต้องผ่านประตูเพราะพระองค์เป็นประตูคอกแกะ ผู้ที่เข้ามาทางเราก็จะรอดพ้น เขาจะเข้าจะออก และจะพบทุ่งหญ้า หากแต่ใครที่มามาโดยไม่เข้าทางประตูปีนเข้าทางอื่น ก็เป็นขโมยและโจร ขโมยย่อมมาเพื่อขโมย ขโมยย่อมมาเพื่อฆ่าและทำลาย หากแต่พระองค์วันนี้มา เพื่อให้แกะของพระองค์มีชีวิต และพระองค์ทรงสัญญากับเราว่า ลูกแกะของพระองค์จะมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ